วันนี้พาไปดูเจ้าตัวนี้เลยครับ ตู้ทำความเย็นติดลบ 25 องศาจากอู่เบิ้มการช่าง 8 ริ้วนะครับ มาครับมาครับวันนี้พามาดูเจ้าตัวสปาร์กนะครับ เป็นตัวตู้ทำความเย็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแช่อาหารสดนะครับทำได้หมดเลยครับ อันนี้พร้อมครบจบในที่เดียวนะครับ เป็นตัวสปาร์กนะครับ ตอนเดียวมีทั้ง 1.9 และ 3.0 นะครับ คันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ แบบนี้เลยตัวใหม่ 2024 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ตู้ทำความเย็นและมีแอร์คอสเวย์มาให้ด้วยนะครับ นี่เป็นตู้สแตนเลสทั้งอันเลยนะครับ นี่แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ คันนี้นะเป็นล้อแม็กเดิมๆครับทางด้านล่างนะครับ แต่ถ้าลูกค้า request มาอยากได้ล้อแม็กนะครับ สวยๆเราก็จัดให้ได้ครับเซลล์โอ๊ตจัดให้ได้นะครับ คันนี้นะครับนี่ตู้ทำความเย็น และถ้าละลายน้ำแข็งนะครับ เราสามารถเปิดก๊อกตัวนี้ได้นะครับ น้ำจะไหลมาทางช่องนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ และยางบรรทุกนะครับคันนี้เป็นล้อกระทะนะครับ พร้อมยางบรรทุก XCD2 นะครับนี่พร้อมบรรทุกแบบนี้เลย ช่วงล่างเราก็จัดให้นะครับ แหนบ 3 แผ่นข้างละ 3 แผ่นนะครับ พร้อมโช้คแกน 20 มิลให้ด้วยนะครับ นี่ ช่วงล่างสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่ พร้อมบรรทุกแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่ตันเราบรรทุกได้แน่นอนครับคันนี้ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูครับภายในของเจ้าตู้คันนี้นะครับ นี่ อุ้ย นี่ ไงครับ ด้านในเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ความกว้างค่ะลูกค้าสามารถ request ได้นะครับว่าจะเอาความสูงความกว้างเท่าไหร่ครับ มี ม่านบังแอร์ให้ด้วยนะครับ นี่ และคันนี้นะเป็นแอร์คอสเวย์นะครับนี่ รับประกันให้อีก 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลนะครับ นี่มีรับประกันให้ด้วยเป็นไงครับ สุดยอด แช่อาหารของทะเลหรืออาหารสดนะครับ แช่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมทำกินเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ ด้านในของเจ้าตัวนี้มีอะไรให้เราได้รับชมกันบ้างนะครับ นี่ คันนี้นะครับเป็นตัว 2024 แล้วนะครับ เป็น ด้านข้างเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ นี่หน้าจอตัวนี้มีหน้าจอมาให้แล้วนะครับ เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้ว สามารถเชื่อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้เลยนะครับ และมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ คันนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ และทางด้านล่างนะครับเป็นตัวเปิดแอร์นะครับทำความเย็นนะครับ คันนี้ติดลบ 25 องศาเลยนะครับ นี่ สามารถควบคุมความเย็นได้เลยครับ อยู่ทางด้านนี้เลยนะครับ เอาที่เราต้องการครับ นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ คันนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ คันนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ พร้อมรับรถเลยทำออกจากศูนย์ปุ๊บทำกินได้เลยครับ อยู่ที่ 80,000 เท่านั้นครับ รับรถกลับบ้านได้เลยครับ พร้อมใช้งานไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เซลล์โอ๊ตจัดให้ครับ ใครอยากได้แบบไหนสามารถทักเข้ามาหาเซลล์โอ๊ตได้ครับ ทางหน้าเพจเซลล์โอ๊ตป้ายแดง หรือสายด่วนมาหาโอ๊ตก็ได้ครับ 0624474141 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ